พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกนมๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยแข็งๆเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้า อย่างสวยเลยค่ะ อุ้ยยังได้อยู่ค่ะ ได้เลยแหละจ้ะ ว่ายังแข็งเลยจ้ะ โอ้ อุ้ย ขาขาวจัวจ้ะ งามคักจ้ะอุ้ย นี่จ้ะพี่น้องป้า ตามุ งามมากจ้ะ อืม นี่จ้ะ อุ้ย งามงาม ผึ้งหวานล้วนๆเลยวันนี้ เจอแต่ผึ้งหวาน มันหมานเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ ผึ้งหวานจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ผึ้งหวาน อุ้ย แน่นๆ แน่นๆสวยๆเลยจ้ะ อึ๊บ อืม